วัดมะรุม นี่ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศ มาอธิบายที่วัดมะรุมนะครับ วัดมะรุม สร้างพศสองพันสองร้อยสามนะครับ ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ฝังลูกนิมิต สองสี่ศูนย์แปดนะครับ มาดูลูกนิมิตเก่า เนี่ยลูกนิมิตโบราณนะครับ เพราะว่า สวดถอนออกมาก็ ไม่ได้ทำลายนะครับก็มาวางไว้ให้ดูนะครับลูกนิมิตโบราณจะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ วัดนี้สร้าง วัดมะรุมนี้สร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับพศสองพัน สองร้อยสามนะครับ เก่าแก่มากนะครับ ทีนี้สิ่งที่มันเก่าแก่ที่หลงเหลือมา มามาเก็บไว้ในวัดนี้นะครับอ่าเก่าเก่าแก่กว่ายุคกรุงศรีอยุธยาอีกนะครับคือผมจะพามาดูรูปทรงของ <coughs> การออกแบบพระมงกุฎนะครับ ที่ถูกนำไปใช้ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ อของไทยเรานะครับ ครับ นี่คือ รอยพุทธบาทนะครับ รอยพุทธบาท สร้างตามแบบคติเถรวาทสยามเทศนะครับที่นี่ว่ามันจะมี หลักฐานต่างๆที่คนโบราณนะครับใส่เอาไว้ในบนรอยพุทธบาทนะครับแต่ว่าผมวันนี้ผมจะ มาให้ดู ต้นแบบการออกแบบรูปทรงของพระมงกุฎนะครับที่นำไปใช้กับ กรุงศรีอยุธยานะครับเมื่อเมื่อไทยเราลงไปจากนี่นะครับลงไปจากภาคอีสานนี่ก็เอา รูปแบบต่างๆที่ออกแบบเอาไว้ในภาคอีสานนะครับเช่นรูปแบบพระมงกุฎนะครับผมจะให้ดูว่า รูปแบบพระมงกุฎนั้นมีมานานหรือยังนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับอันนี้ สร้างจากหินทรายแดงนะครับแกะสลัก นะครับ ไม่มีรอยต่อนะครับจากหินแผ่นเดียวนะครับ ความยาวก็ประมาณเกือบสองเมตรนะครับ เกือบสองเมตรนะครับความกว้างก็ประมาณสัก สักหนึ่งเมตรนะครับ อ่าไปใช้ดูเนี่ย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  เนี่ยนะครับ เนี่ย เนี่ยเนี่ย นี่คือรูปทรงพระมงกุฎนะครับอันนั้นก็พระมงกุฎนะครับอ่าจะเป็นแหลมๆนะครับ อันนี้มงกุฎนี้ไม่ใช่มงกุฎพราหมณ์นะครับอันนี้มงกุฎ อ่าเทพเจ้าหรือเทพยดานะครับมงมงกุฎของ อ่าเทเทพยดาผู้ผู้ดูแลรักษาก็คือ ก็คืออ่า ก็คือนี่นะครับก็คือเนี่ยก็คือองค์นี้จะใส่พระมงกุฎแบบนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ของฝ่ายเถรวาทสยามเทศนะครับ มงพระมงกุฎก็จะเป็นแหลมๆเห็นไหมครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือพระศรีอารยเมต อารยเมตไตรนะครับ ประทับอยู่บนสวงสวรรค์นะครับที่ ปราสาทห้ายอดนั่นนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับอันนี้ปราสาทห้ายอดนะครับ นะครับ เห็นนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้เป็น ปราสาทห้ายอดนะครับ ที่เวลาเราไปสร้าง เราไปสร้าง นครวัดนะครับก็ใช้ใช้แบบปราสาทห้ายอดนะครับที่ แล้วแล้วแม่น้ำล้อมรอบนะครับ ก็จะเป็นมหานทีศรีธันดรนั่นเองนะครับอันนี้เป็น สัญลักษณ์ของ <coughs> พระธรรมจักรนะครับ พระธรรมจักรของศาสนานี้ก็ต้องหมุนไปตาม ตามคำสอนนะครับตามตามรอยพุทธบาทนะครับซึ่งจะของสยามเทศนี่ จะเน้นสร้างเป็นรอยเดียวนะครับ รอยพุทธรอยพุทธบาทนะครับ อาจจะมองเป็น ปรัชญาของคนโบราณนะครับอันนี้ก็สิ่งต่างๆนะครับอันนี้การหมุนไปนี้จะต้อง มีคำสอน หมุนไปด้วยนะครับก็คือเนี่ยนะครับ ก็คือพระไตรปิฎกนะครับของเถรวาทสยามเทศนี่จะต้องมีพระไตรปิฎกแล้วก็จะมีก็ยังมีพระนคตการนะครับก็นั่นแหละนะพระนคตการนะครับ นี้ผมจะอธิบายให้ฟังว่า <coughs> รูปแบบการปฏิบัติของบ้านเมืองของสยามเทศหรือไทยเราเนี่ยครับ พระเจ้าแผ่นดินหรือว่าพระมหากษัตริย์นี่ครับจะต้องเป็น สมุตินะครับสมุติ สมุติเทพนะครับสมุติเทพ สมุติเทพเป็นพระอินทร์เป็นเทพยดานะครับหรือสมุติเทพเป็น พระโพธิสัตว์นะครับก็คือพระโพธิสัตว์ที่จะที่จะอยู่ที่จะอยู่ถัดไปก็คือพระศรีอารยเมตไตรนะครับเห็นไหมครับเนี่ยที่ผมมาอธิบายเพิ่มเติมเนี่ย นะครับ อ่า ก็เป็น ว่าที่พระโพธิสัตว์พระพระพระมหากษัตริย์ที่ดูแลดินแดนนี้เป็นดินแดนของสยามสยามแปลว่า พระผู้เป็นเองนะครับ หรืออาจจะมาก็หมายถึงพระพุทธเจ้านั่นแหละครับ หมายถึงพระเจ้าอย่างเช่นว่า พระตถาคตตรัสรู้ด้วย พระสยามสยามภูยานนะครับ พระสยามภูยานนะครับก็คือ ตรัสรู้ มีมีพระญาณขึ้นโดยโดยโดย ธรรมชาตินะครับ แต่แต่ด้วยเหตุที่ว่าตรัสรู้ใต้ต้นโพมีพระโพธิญาณเขาก็เลย คือคือมีญาณขึ้นที่ใต้ต้นโพแล้วก็เลยเขาเรียกพระโพธิญาณ บางทีก็เรียกเป็นพระโพธิสัตว์นะครับ เพราะฉะนั้นพระมหากษัตริย์ไทยหรือว่า พระมหากษัตริย์ของเถรวาทสยามเทศเรานะครับสยามประเทศนะครับ ก็คือ ผู้มีอำนาจสูงสุดก็คือ พระเจ้าแผ่นดินนะครับก็คือ ก็คือผู้ ดูแลแผ่นดิน นี้จะต้องจะเจริญรอยตามพระพุทธบาทนะครับแต่รอยรอยตามคำสอนเขาก็เอา เดินตามรอยพระพุทธเจ้านั่นเองทีนี้เทพเจ้าต่างๆก็สนับก็ต้องสนับสนุนนะครับเขาอัญเชิญไว้นะครับ อันนี้สิ่งมงคลต่างๆนะครับ นะ มีมีหอกมีดาบนะครับมีพระแสงดาบพระแสงหอกต่างๆนานา เห็นไหมครับนั่นนะครับ เพื่อที่จะ ดูแลประเทศสยามนะครับอ่าอ่าก็มันมีประเทศเดียวในโลกนี้นะครับที่ ที่ถือพระไตรปิฎกแล้วก็รวมกันมีสยามประเทศขึ้นมาจนจนเราเรียกว่าเราเป็นชาติไทยนะครับเรารวมกันทุกทุกเผ่านะครับอ่า อ่าเราต่อมาจากอ่ายุควัฒนธรรมบ้านเชียงนะครับรับศาสนานี้มาก็ ก็สืบกันมาจนถึงปัจจุบันอันนี้ผมให้มาดูหลักฐานอันนี้พันปีนะครับเก่ากว่าวัดนี้นะครับแต่ว่าวัดนี้สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็จริงแต่หลักฐานเก่าต้องต้องสืบแล้วเก็บมาไว้ถึงปัจจุบันนี่ครับก็เหลือนี่แหละครับผมมาบ่อยมาอธิบายนะครับ มาอธิบายเรื่องราวนะครับ ทีนี้ หลักฐานพระมงกุฎเห็นแล้วนะครับ อันนี้เป็นพระมงกุฎแบบเถรวาทสยามเทศไม่ใช่ไม่ใช่มงกุฎพราหมณ์นะครับ พระมหากษัตริย์จะต้องเป็น เป็น มงกุฎ ที่เราเห็นทุกวันนี้เป็นมงกุฎของพระอนาคตการหรือพระโพธิสัตว์นั่นเองแต่ไม่ใช่ ไม่ใช่พระพุทธเจ้า พระโคดมนะครับเพราะว่าพระโคดมจะจะทำหน้าที่จะทำจะไม่ไม่ทำหน้าที่แล้วก็เอาแค่คำสอนนะครับคำสอนคำสอนเป็นตัวแทนแต่ว่าผู้ปฏิบัติ ซึ่งอยู่ในสังขารโลกก็คือพระอนาคตการ และเราก็ อัญเชิญไว้ดูแลประเทศนี้นั้นเราเราก็อุปมาเหมือนพระมหากษัตริย์เหมือนเหมือนเทพนะครับเหมือนอ่าเหมือนสมมติเทพนะครับสมมติเทพเป็น พระอนาคตการหรือโพธิสัตว์ก็ได้นะครับเพราะเพราะว่า ไม่ผิดนะครับอ่าเราถือกันอย่างนั้นนะครับอ่า อ่าอย่างในหลวง ก็สมมุติเป็น สยามินนะครับก็ก็อินแห่งสยามนะครับก็ระดับเทพเจ้าขนาดนั้นนะคืออินของพระพุทธเจ้าอย่างนั้นแหละครับ อ่าอ่า อันนี้ก็พระอนาคตการก็ ช่วยดูแล ศาสนานะครับช่วยดูแลศาสนานี้บางทีการสร้างมงกุฎถึงต้องแยกนะครับทีนี้มงกุฎ มงกุฎต้นแบบนะครับก็ที่เก่าที่สุดนะครับก็อยู่ใน <coughs> ก็อยู่ ก็อยู่ในภาคอีสานนะครับอันนี้ต้นแบบนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยพระมงกุฎเทพเทพเทวาสมุติเทพเห็นไหมครับเห็นพระมงกุฎเล็บแหลมไหมครับซึ่งไม่มีในอินเดียไม่มีในพม่าไม่มีในอินโดนีเซียไม่มีใน อ่าในกัมพูชาก็เอารูปแบบของเถรวาทสยามเทศไปนะครับอ่านะครับ อ่านั่นแหละครับช่วงสุดท้ายเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ อ่าก็ พระอนาคตการยังไงล่ะครับพอไปตั้งกรุงศรีอยุธยาก็สร้างพระพุทธรูปองค์นี้ซึ่งซึ่งเป็น อ่าพระอนาคตการนะครับก็ต้องพระมหากษัตริย์จะต้องสวมพระมงกุฎ ให้สมมติว่าเป็นเจ้าแผ่นดินสมมติจะต้องสวมมงกุฎแบบนี้นะครับแล้วก็ให้สมมุติว่า เป็นสมมุติพระโพธิสัตว์นะครับอ่าเห็นไหมเวลาคนหนีร้อนมาพึ่งเย็นเขาว่าเขาก็บอกว่า อ่าหนีร้อนมาพึ่งพระอ่าพระโพธิสมภารก็คือนี่แหละครับก็คือพระอนาคตการหรือ อ่าตัวแทนของ อ่าของฝ่ายบ้านเมืองก็คือพระมหากษัตริย์นะครับอ่านั่นแหละใต้ร่มเงาพระบรมโพธิสมภารนะครับก็ทำหน้าที่เป็นพระโพธิสัตว์อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับหรือใหญ่สุดของเทพก็เป็นพระอินทร์นะครับแต่ว่าเป็นพระอินทร์ที่ดูแล อาสยามนะครับ <laughs> ก็คือเรายืมเรายืมเข้ามานะครับ อันนี้ก็ อักษรอักษรไทยนะครับ นี่อักษรของพระพุทธรามเราเราเรียกว่าอักษรไทยก็คือเป็นอักษรไทยกลางนะครับก็ก็คือว่าให้ไทยเราได้ใช้นะครับ อ่านี่แหละครับก็คือพระมงกุฎนี้เนี่ยเนี่ยนะครับก็คือพระมงกุฎนี้นะครับอ่าเมื่อเรา ลงไปตั้งวิทยาเราก็เอารูปแบบนี้ไปนะครับเราไม่ได้เอามาจากอ่า กัมพูเชียนะครับเขาเป็นมหายานนะครับเขาเขาต้องเอา รูปแบบของเราไปนะครับนี่อันนี้ อันนี้ก็เป็น พญาโกษาปานพญาโกษาปานจะใช้แบบแบบมงกุฎพราหมณ์นะครับแบบแบบแบบพราหมณ์นะครับอันนี้ไม่ใช่ของพระพระมหากษัตริย์จะสมมุติเป็น พระอนาคตการนะครับพระอนาคตการก็ไม่ใช่พราหมณ์นะครับ <laughs> เป็นเทพพยดาสมุติเทพนะครับ อ่า อ่ายังอยู่ยังอยู่ในสังอยู่ในโลกสังขารนะครับเป็นเป็นเทพนะครับอ่า นะครับอ่าต่างกันเห็นไหมครับอ่าแล้วผมจะให้ดูที่เก่ากว่ากรุงศรีอยุธยาอีกนะครับอ่าก็อยู่ในนี้แสดงว่าอ่านี่นี่เนี่ยเนี่ยแต่อันนี้เป็นภาพวาดนะครับเขาก็จะแยกให้ดูอันนี้พระอนาคตการลงมาประสูตินะครับอันนี้ก็ อ่า อ่าทำหน้าที่เป็นนายฉันนะนะครับแต่อาจจะชื่ออะไรก็ไม่ทราบนะครับอันนี้เป็นภาพวาดอันนี้อันนี้ ยุค อยุธยาตอนปลายนะครับหรือกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นเขาจะแยกมงกุฎนะครับ มงกุฎนี้ก็คือเทียบเท่าพญาโกษาปานในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ มงกุฎนี้ก็เทียบเท่าพระโพธิสัตว์นะครับ มงกุฎนี้นะครับก็เหมือนมงกุฎนั้นนะครับ <laughs> เออเออผมผมให้มาให้ดูนะครับอันนี้เขาเชื่อกัน แบบนี้นะครับเขาเชื่อพระพุทธเจ้าเมื่อดับขันธ์นิพพานก็ เรามี แปดหมื่นสี่พัน คำสอนนะครับเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าที่ดับขันธ์นิพพานไปแล้วแต่พระพุทธเจ้าที่ยังไม่มาประสูติเราก็นึกเราก็มีอยู่องค์เดียวนะครับซึ่งเลือกกันไว้ตั้งแต่ ตั้งแต่สมัยพุทธองค์ยังอยู่ก็คือพระศรีอาริยเมตไตรก็มีอยู่องค์เดียวนะครับแต่ว่า ของมหายานเขาอาจจะเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็ ของ เทพเจ้าพราหมณ์นะครับเนี่ยมงกุฎแบบเทพเจ้าพราหมณ์เห็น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 อ่า เห็น พญาโกษาปานไหมครับ ก็จะสวมมงกุฎนี้นะครับ แต่เทพเจ้าพราหมณ์ที่เราสร้างขึ้นมาในนี้ก็เพื่อจะให้ดูแล พระโพธิญาณนะครับ ให้ดูแลพระไตรปิฎกนะครับ ก็คือเราเคลื่อนไปกับพระไตรปิฎกก็นี่อันนี้รูปรูปทรงซึ่งเป็นคำสอนนะครับอยู่ในนี้นะครับ ก็จะหมุนไปอย่างนี้นะครับ อันนี้สัญลักษณ์การหมุนไปของศาสนา ก็ตั้งแต่ ก็ตั้งแต่มีปัญจวัคคีย์เกิดขึ้นนั่นแหละครับ ศาสนาก็หมุนในปีนั้นก็คือปีระกานะครับ ในนี้เขาใส่ปีระกาไว้ด้วยไหมเขาก็ต้องมีปีระกาใส่ไว้นะครับ อันนี้ก็ม้าแก้วช้างแก้วช้างเอราวัณต่างๆนานานะครับ แล้วสัญลักษณ์ของเทพเจ้าไอ้ทั้งนู้นก็เป็น พระอินทร์พระพรหมนะครับ พระอินทร์พระพรหมในชั้นต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ